รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ร่วมประชุมหารือกับมหาวิทยาลัยสวนดุสิต จัดอบรมหลักสูตร Master Thai Chef Program ภาคกลาง ภายใต้โครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหารประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวิทย์ลายิ้ม คณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุริรัตน์เอมพรหม รองคณบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ร่วมประชุมหารือกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์ธนพัฒน์แรงรุ่งเรือง คณบดีโรงเรียนการเรือน มหาวิทยาลัยสวนดุสิต และคณะผู้บริหาร ณ ห้องประชุมการช่างสตรีพระนครใต้ พื้นที่พระนครใต้ เกี่ยวกับการจัดการฝึกอบรมหลักสูตร Master Thai Chef Program ภาคกลาง ภายใต้โครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ ส่งเสริมทักษะให้กับบุคลากรและประชาชน สู่การเป็นเชฟอาหารไทยมืออาชีพ ระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมติที่ประชุมเสนอให้ทางคณะดำเนินการจัดอบรมเนื่องจากมีความพร้อมทั้งในด้านสถานที่ ด้านห้องปฏิบัติการ และทีมวิทยากร สามารถเริ่มดำเนินการจัดอบรมได้ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และมีเป้าหมายผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน แปดสิบ คน ทรงพลจิตโกศล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน